สวัสดีครับเตือนไว้ก่อนตั้งแต่ต้นคลิปนะว่าคลิปนี้จะมีการ spoil เนื้อหาสำคัญของเรื่องมหาบุรุษพลิกแผ่นดินนะดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ให้ปิดคลิปไปก่อน คือมีคนสงสัยว่าตกลงแล้วตอนจบเนี่ยพระเอกตายจริงๆหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ได้มีฉากให้เห็นชัดๆตอนเขาตายในนิยายเองเนี่ยก็ไม่ได้มีอธิบายสภาพการตายของพระเอกเหมือนกันหรือว่ามันจบแบบปลายเปิดหรือเปล่าให้คนดูไปคิดเอาเองหรือว่ามันจะมีตอนจบหลายแบบ ซึ่งในช่วงที่มันฉายจบไปเนี่ยเหมือนว่ามันก็จะมีคลิปหนึ่งออกมานะเป็นตอนจบอีกแบบหนึ่งในคลิปเนี่ยก็จะเป็นเฟยหลิวเนี่ยกำลังรินน้ำชาให้กับลิ่นเฉินอยู่ที่หลางหยาจากนั้นลิ่นเฉินก็ดมชาดูก็เหมือนจะรู้สึกแปลกๆแต่เขาก็บอกว่าอย่างน้อยเนี่ยก็เป็นชาที่เฟยหลิวชงให้แล้วเขาก็ยื่นถ้วยชาไปให้กับใครสักคนที่อยู่หลังฉากกั้นซึ่งดูจากมือเนี่ยก็รู้ว่าเป็นพระเอกแบบนี้แปลว่าพระเอกเนี่ยไม่ตายเหรอผมไปอ่านใน Facebook เนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นหลางหยาภาค2เนี่ยยังเขียนบทไม่เสร็จเขาก็เลยทำฉากจบไว้2แบบแต่ว่าพอไปอ่านในคอมเมนต์หนึ่งในYouTube อีกช่องหนึ่งนะเขาบอกว่าฉากเนี้ยเขาตั้งใจให้เป็นฉากรำลึกถึงพระเอกในช่วงก่อนจะเข้าเมืองหลวงแต่ว่าพอใส่ฉากนี้เข้าไปในตอนจบมันทำให้คนดูเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าพระเอกเนี่ยยังไม่ตายเขาก็เลยตัดฉากนี้ออกไป ก็อะไรประมาณนี้นะสรุปว่าไม่มีนะตอนจบอีกแบบมีแบบเดียวเนี่ยแหละ ทีนี้ไอ้แบบเดียวที่ว่าเนี่ยมันยังไงกันแน่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่านิยายเรื่องนี้แนวทางการเขียนของผู้แต่งนะหลายครั้งเนี่ยเขาจะไม่ได้อธิบายอะไรแบบตรงๆแต่ก็จะทำให้เรารับรู้ได้มันเป็นลักษณะแบบนี้แทบจะทั้งเรื่อง เรื่องการตายของพระเอกก็เหมือนกันต่อให้ไม่มีฉากพระเอกตายมาเห็นแบบจัดๆแต่จากเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็รู้แหละว่าเขาตายเพราะยาเพราะว่าพระเอกเนี่ยไปขอยาจากลิ่นเฉินใช่ไหมยานี้มันชื่อว่ายาเม็ดยืดชีวิต แต่ก่อนที่มันจะมาเป็นยาเม็ดแบบนี้มันเป็นหญ้ามาก่อนขอเล่านิดนึงละกันเพราะว่าผมไม่ได้เล่าตอนที่ spoil นะหญ้านี้มันมีชื่อว่าหญ้ายืดชีวิตมันหายากมากๆแต่ว่าเนี่ยตั๋วนะน้องชายของเนี่ยเฟิงเนี่ยเป็นคนหามาจนได้พอดีว่าเขาไปได้ยินนายผู้เฒ่าก็หมายถึงพ่อของลิ่นเฉินนะเคยพูดถึงตอนเมา แล้วเขาก็ไปแอบเปิดตำราที่หอหลางหยาดูก็เห็นภาพก็จำภาพไว้แล้วก็ไปสอบหามาจนได้แต่ลิ่นเฉินบอกว่าถ้าวิธีนี้มันใช้ได้ข้าคงบอกพวกเจ้าไปนานแล้วไอ้หญ้าเนี้ยมันรักษาคนจากพิษไฟเย็นได้ก็จริงแต่วิธีรักษาเนี่ยมันต้องใช้คนสุขภาพร่างกายดี10คนถ่ายทอดเลือดและลมปราณให้เมื่อรักษาเสร็จเนี่ยผู้ถูกรักษาเนี่ยรอดตายแต่ว่าไอ้10คนเนี่ยจะต้องตายแทนพูดง่ายๆคือเอา10คนเนี่ยไปแลก1คนซึ่งการจะหาคนสัก10คนที่เต็มใจจะมอบชีวิตให้กับเหมยฉางซูเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากแต่ประเด็นก็คือเหมยฉางซูเขาจะยอมเหรอและไม่ต้องมาบอกนะว่าจะแอบรักษาโดยที่ไม่ให้เขารู้ตัวถ้าทำแบบนั้นอ่ะฆ่าเขาตายไปเลยดีกว่า เมื่อ100 ปีก่อนน่ะคนที่รักษาด้วยวิธีนี้สำเร็จเขาก็ใช้สหายที่เต็มใจมอบชีวิตให้เขาเนี่ยรักษาให้เขาเขาได้ชีวิตกลับคืนมาแต่ต้องเสียคุณธรรมในจิตใจไป และคนอย่างเหมยฉางซูเนี่ยจะทำแบบนั้นได้เหรอตลอดเวลาที่รู้จักกันมาเนี่ยเขาไม่ได้คิดที่จะหาวิธีรักษาชีวิตตัวเองเลยแต่สิ่งที่เขารักษาไว้ตลอดก็คือน้ำใจไมตรีระหว่างสหายดังนั้นอย่าเอาความภักดีของพวกเจ้าเนี่ยไปทรมานเขาอีกเลย ยังไงก็ตามถึงหญ้าเนี่ยไม่ได้ถูกเอาไปใช้แบบนั้น มันยังสามารถเอาไปทำเป็นยาเม็ดยืดชีวิตได้ คุณสมบัติของยาเนี่ยเมื่อกินเข้าไป มันจะเป็นการกระตุ้นพละกำลังให้กลับมาแข็งแรงเป็นเวลา 3 เดือน แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นยาพิษ พอพ้นกำหนด 3 เดือน คนนั้นจะต้องตายแน่นอน จากข้อความตอนนี้มันก็ชัดเจนแล้วว่ายังไงพระเอกก็ไม่รอดตายชัวร์คือถ้าไม่ตายด้วยข้าศึกสุดท้ายก็ต้องมาตายด้วยฤทธิ์ยาอยู่ดี จริงๆแล้วในซีรีส์ถึงเขาจะไม่ได้บอกตรงๆ แต่เหมือนว่ามันจะมีป้ายวิญญาณอยู่ใช่ไหม ผมอ่านไม่ออกนะ แต่ว่าน่าจะเป็นป้ายของพระเอกนั่นแหละ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นมันก็ชัดเจนอยู่นะ ส่วนในนิยายอย่างที่บอกแหละว่าเขาจะไม่ได้อธิบายสภาพการตายมาตรงๆ แต่เราก็รับรู้ได้จากคำอธิบายบางอย่าง อย่างเช่นฉากหนึ่งหลังจากจบศึกสงครามเนี่ยทุกคนก็ฉลองกัน แต่ว่าองค์ชายเจ็ดเนี่ยนั่งอยู่ในห้องเล็กๆคนเดียว ไม่ยอมหลับยอมนอนกำลังคัดลอกรายชื่อทหารที่พลีชีพไปในศึกครั้งนี้ โดยเริ่มจากพลทหารชั้นล่างสุดไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ละครั้งที่จรดพู่กันลงไปเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยความตั้งใจ แต่พอถึงชื่อสุดท้าย เขาก็ไม่อาจจะสะกดกั้นความรู้สึกโศกเศร้าที่ผุดขึ้นกลางใจได้ ก็ต้องทิ้งพู่กันแล้วก็ฟุบหน้าลงร่ำไห้ เนี่ยจะเห็นว่าผู้แต่งเนี่ยก็ไม่ได้บอกมาตรงๆนะว่าชื่อสุดท้ายเนี่ยมันคือชื่ออะไร แต่ทุกคนที่อ่านเนี่ยก็รู้หมดแล้วว่ามันจะต้องเป็นชื่อพระเอกแน่นอน ดังนั้นผลสรุปว่าไม่ว่าจะในซีรีส์หรือในนิยาย แม้เขาจะไม่ได้ทำภาพมาให้เห็นชัดๆ แต่พระเอกเนี่ยตายชัวร์ ทีนี้ถามว่าจบแบบพระเอกตายแบบนี้มันโอเคหรือเปล่า อันนี้มันก็แล้วแต่คนนะ ถ้าเป็นความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ย ปกติแล้วผมจะไม่ชอบหนังหรือซีรีส์ที่จบเศร้า บางทีหนังสนุกมากนะ สนุกมาตลอดทั้งเรื่อง แต่พอมันจบแย่เนี่ย ก็เหมือนกับว่ามันไปทำลายทุกสิ่งทุกอย่างดีๆของหนังไป ความรู้สึกที่เคยมีมาหนังก็เปลี่ยนไปเลยนะ ซึ่งบางเรื่องเนี่ยที่มันจบแบบพระเอกนางเอกตายหรือว่าไม่ได้คู่กัน แต่มันเป็นเงื่อนไขจำเป็นของเนื้อเรื่อง หรือว่ามันนำมาซึ่งสิ่งที่สำคัญกว่า ถ้าเป็นอะไรแบบนี้ยังพอเข้าใจได้ยังพอรับได้ แต่หลายเรื่องเนี่ยมันจบแย่โดยที่แบบไม่จำเป็นเลย สามารถทำให้มันจบดีได้แต่ดันไม่ทำไอ้แบบนี้ผมจะยิ่งไม่ชอบเข้าไปใหญ่ แต่สำหรับเรื่องหลางหยาเนี่ยผมว่ามันต่างจากเรื่องอื่น เรื่องนี้ถ้ามีให้เลือกนะระหว่างจบแบบพระเอกตายกับพระเอกรอด ผมกลับชอบแบบให้พระเอกตายมากกว่าซะงั้น ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ต้องตายก็ได้นะ เพราะคดีเนี่ยมันก็คลี่คลายแล้ว พระเอกก็เป็นเหมยฉางซูต่อไป เรื่องความรักเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ต่อให้พระเอกเนี่ยไม่ได้กลับมาเป็นหลินซู แต่ด้วยฐานะของประมุขพรรคอันดับหนึ่ง แล้วก็เป็นคุณชายอันดับหนึ่ง ก็ถือว่าคู่ควรกับหนีหวงอยู่ ดังนั้นผมว่าแต่งให้จบดีเนี่ยก็แต่งได้ ให้ไปเจอยาอะไรสักอย่างรักษาหายอะไรก็ว่าไป เพียงแต่ว่าถ้ามันจบพระเอกไม่ตายเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะไปลดคุณค่าของหลายสิ่งหลายอย่างลง ซึ่งผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรบ้าง คือผมชอบที่เขาจบแบบให้พระเอกได้กลับไปเป็นหลินซูอีกครั้ง แล้วก็ได้กลับไปที่สนามรบ ซึ่งเป็นที่ของเขาจริงๆ ตอนที่เขาได้ยาจากลิ่นเฉินแล้วก็ได้ใส่ชุดเกราะออกไปทำศึกอีกครั้งเนี่ย ดูเขาดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆ ผมขออ่านข้อความในนิยายให้ฟังละกัน เขาบรรยายว่า สายลมหอบแรกของเหมันโชยพัดจรผมดำสนิทของเหมยฉางซู เสื้อคลุมกันลมสีหยกบนร่างก็พลอยกระพือพิ้วจนเกิดเสียงดังหวีดหวิว อาชาพุ่งพีสีดำเป็นมัน อาภรณ์สีเงินยวงทับด้วยเกราะอ่อน ความรู้สึกที่คึกคักแจ่มใสในทรวงอก ช่างคุ้นชินสนิทสนมปานนั้น ราวกับสลักลึกในกระดูกก็ไม่ปาน สลัดอย่างไรก็ไม่หลุด ทอดสายตากว้างไกล10 หมื่นบุรุษผู้กล้าห่อตะบึงดังพยัคฆ์แวดล้อมด้วยแม่ทัพคู่ใจและสหายสนิท อบอวลด้วยมิตรภาพจริงใจ โลกใบนั้นที่เคยสูญหายไปกับกองหิมะบนภูเขาเหมยหลิง คล้ายปรากฏขึ้นตรงหน้าลำไร ในฝนละอองคละคลุ้ง มุมปากของเหมยฉางซู เผยให้เห็นรอยยิ้มอันแจ่มจ้าสว่างไสวมิได้เหลือบมองนครหลวงอีก เพียงรั้งเชือกหันหัวม้า แล้วพุ่งทะยานด้วยหัวใจที่เด็ดเดี่ยว ไปสู่อนาคตซึ่งเขาเป็นคนเลือกสรรและเป็นบทสุดท้ายที่เขาเลือกสรรเช่นกัน จะเห็นว่าเขาเลือกที่จะตายเยี่ยงนักรบ ดังนั้นถ้าสุดท้ายมันกลายเป็นว่าเขาไม่ตายเนี่ย ไอ้คุณค่าของประโยชน์ที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยมันจะหายไปเลย จากการได้เลือกบทสุดท้ายของตัวเอง กลายเป็นว่าไม่ตายซะงั้นมันจะแปลกๆ ดังนั้นนี่จึงเป็นหนึ่งในไม่กี่เรื่องนะที่จบแบบพระเอกตาย แต่ผมกลับรู้สึกดี และคุณล่ะชอบแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเลือกได้เนี่ยอยากให้จบแบบสมหวัง หรือว่าจบแบบตายแบบนี้ อันไหนดีกว่ากันก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากเท่านี้ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สนับสนุนช่องด้วย ไปแล้วสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ